สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับก็เรามีรถตู้มานำเสนอกันเช่นเคยครับนะตัวนี้ก็จะค่อนข้างสภาพสวยหน่อยครับนะก็ไม่เก่ามากครับใครมองหาอยู่ครับอยากได้ไปใช้งานครับรถสำรองนะก็ลองดูคันนี้ครับออกทริปท่องเที่ยวได้สบายๆครับ คันนี้เป็น Toyota ครับ Grand Wagon นะเป็นรถปี สองพันสาม ครับ รายละเอียดเครื่องยนต์ก็เป็นตัวเบนซินนะครับคันนี้เป็นตัว สอง อาร์ แซด ครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นี่เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานครับวิ่งทางไกลได้เลยนะครับนะความร้อนปกติครับแอร์นี่หน้าหลังครับเย็นใช้ได้ครับภายในนี่เบาะยังสวยครับ ด้านหลังนี่ก็ปรับหมุนได้ด้วยนะ ช่วงล่างคันนี้เป็นแบบคอยสปริงนะครับนุ่มนวลนะครับนะ ล้อแม็กสกายไลน์ครับขอบสิบหกครับ คันนี้ด้วยที่ว่าเป็นตัวเบนซินนะครับก็ติด แอล พี จี มาแล้วนะครับเป็นระบบหัวฉีดครับ ขับขี่ก็จะประหยัดดีครับแต่ก็ต้องอมีเรื่องของการดูแล บำรุงรักษาครับตามระยะนะครับนะ แต่ถาม ถึงความประหยัดนี่ก็ได้อยู่ครับนะแล้วก็ ถ้าเป็นตัวของ Toyota นี่ก็อาจจะทนแก๊สหน่อยนะครับนะ คันนี้เจ้าของบอกว่าตรวจสภาพแก๊สเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนะ ผ้าม่านนี่มีรอบคันนะครับสวยใช้ได้เลยครับนะรถขับดีครับเดิมๆพร้อมใช้งานครับเอาไปขนของหรือว่าจะเอาไปทำรถสายแคมปิ้งได้เลยนะครับ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับนะ รถอยู่คลองหลวงนะครับนะคลองสามคลองสี่นะครับนะรถดูรถได้นะครับแถวนั้นนะฮะ ก็ช่องทางการติดต่อก็ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับติดต่อได้โดยตรงเลยครับนะ ผมทิ้งลิงก์ Facebook ให้ด้านล่าง นะครับติดต่อได้โดยตรงครับมีเบอร์โทรอยู่ในนั้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ